สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะกับช่อง isoon Channel นะครับ โอ้โห สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เศร้าใจแทนแฟนบอลแมนยูไนเต็ดเลยนะครับ เพราะว่าผลงานย่ำแย่เหลือเกินนะครับ ล่าสุดก็แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ใช่ไหมทำให้อันดับตกไปอยู่ที่อันดับที่ สิบห้า แล้วนะครับ พูดกันตามตรงนะ ตั้งแต่ผมดูบอลมาเนี่ย ดูแมนยูมาตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ย ไล่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย เนี่ยน่าจะเป็นฤดูกาลที่แมนยูตกต่ำสุดแล้วนะครับ ไม่เคยมีนะ แย่ขนาดเนี้ย ก่อนหน้านี้เราว่าเออฤดูกาลที่จบอันดับแปดของเทนฮากว่าแย่แล้วใช่ไหมหรือฤดูกาลที่โซชาโดนไล่ออกแล้วเป็นรังนิกแล้วมันก็ดูแย่แล้วอะแต่มันก็ยังไม่เท่านี้นี่คือหนักกว่าตอนนั้นเยอะมากเลยนะครับน่าปวดหัวนะครับน่าปวดหัวแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงนักเตะคนหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นนักเตะที่แฟนบอลแมนยูไนเต็ดค่อนข้างผิดหวังเหมือนกันนั่นก็คือราสมุส ฮอยลุนนะครับเพราะว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยไม่ไหวเลยนะครับแฟนแมนยูบ่นกันระนาวเลยสิบห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยฮอยลุนไม่สามารถทำประตูได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับซึ่งฮอยลุนคือศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทีมนะแล้วทางฤดูกาลนี้เขาเพิ่งทำไปได้แค่สองประตูในลีกเท่านั้นนะครับโอเคถึงจะยิงในยูโรปาลีกได้จำนวนหนึ่งก็เหอะนะครับยิงในยูโรปาลีกได้ห้าประตูแต่แน่นอนสำคัญที่สุดคือพรีเมียร์ลีกนะครับคุณลงเล่นไปสิบเก้านัดยิงได้สองประตูเนี่ยมันหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาเหตุผลกันว่าเฮ้ยทำไมการซื้อตัวราสมุส ฮอยลุนเข้ามาด้วยค่าตัวมหาศาลแพงที่สุดในประวัติศาสตร์อตาลันตาเนี่ยแปดสิบล้านยูโรรวม add-on เนี่ยทำไมมันถึงไม่ประสบความสำเร็จทำไมแมนยูมีปัญหาอะไรในการซื้อเขาเข้ามาใช้วิธีคิดแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับก็คือ KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับดีมากๆปกติเนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับแต่ถ้าคุณซื้อวันอังคารเนี่ยหรือวันที่คลิปนี้ลงเนี่ยนะครับก็คือวันนี้วันอังคารเนี่ยนะครับได้เลยราคาพิเศษนะครับโปรวันอังคาร หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทลดราคาไปเก้าสิบเก้า บาทซึ่งปกติผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบโกนหนวดนะเพราะมันบาดนะมันลำบากแต่พอใช้ KAÏ Grooming เนี่ยดีจัดเลยนะครับเพราะว่าเขามีนวัตกรรม SafeTech ทำให้มันป้องกันใช่ไหมทำให้มันไม่เป็นตอด้วยนะครับแล้วก็ไม่บาดด้วยมันจะมีตัวกรองเป็นเหล็กเงี้ยทำให้มันไม่สัมผัสกับเนื้อเราโดยตรงนะครับทำให้แบบเฉพาะขนเนี่ยส่วนที่เป็นขนเนี่ยเข้าไปนะครับรวมถึงใครที่มีปัญหาน้องชายมีขนรุงรังนะครับใช้ KAÏ Grooming เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่ระคายเคืองไม่อะไรเลยก็ฝากด้วยกับสปอนเซอร์ใจดีนะครับรวมถึงช่วงนี้ของปลอมมันระบาดเยอะนะครับถ้าใครอยากสั่งซื้อของแท้เนี่ยก็เดี๋ยวปักหมุดลิงก์ไว้ให้นะครับก็ฝากกันด้วยสำหรับ KAÏ Grooming ดีมากดีมากผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับและที่สำคัญใครอยากมาเป็นผู้สนับสนุนช่องเราอีกนะครับก็ทักไลน์มาได้นะครับ add ไลน์มาได้ที่ไลน์ที่ขึ้นมาข้างล่างนี้นะครับรวมถึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง isoon ด้วยนะครับใครอยากสนับสนุนก็ทักมานะครับคุยกันได้นะครับรับโฆษณาทุกประเภทนะครับยกเว้นอะไรก็ตามที่ผิดกฎหมายอ่ะเรามาว่าที่เรื่องของราสมุส ฮอยลุนนะครับถ้าเราย้อนเวลากลับไปเนี่ยณเวลานั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดเนี่ยซื้อราสมุส ฮอยลุนมาด้วยความคาดหวังว่าจะมาเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทีมนะครับก็คือฤดูกาลที่แล้วนั่นเองเพราะตอนนั้นเนี่ยศูนย์หน้าแทบจะไม่มีใช้แล้วนะครับคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยไปก่อนแล้วนะครับไปตั้งแต่ฤดูกาลแรกเทนฮากใช่ไหมครับอองโตนี่มาร์ซิยาก็สภาพไม่ไหวแล้วแล้วแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ไปซื้อฮอยลุนมาด้วยค่าตัวมหาศาลถึงแปดสิบล้านยูโร นะครับแน่นอนซื้อมาเนี่ยถึงจะเป็นดาวรุ่งแต่จุดประสงค์ในการใช้งานคือซื้อมาใช้ทันทีแปลว่าอะไรฮอยลุนมาเนี่ยตำแหน่งตัวจริงรอพร้อมเลยนะครับเพราะไม่เหลือศูนย์หน้าแล้วนะครับเหลือเดดวูดอย่างมาซิยาวอยู่ตัวเดียวนะครับแมนยูก็ไปซื้อมาใช่ไหมครับแล้วก็ทำผลงานก็ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับลงเล่นในลีกสามสิบนัดยิงไปได้สิบประตูเฉลี่ยสามนัดหนึ่งประตูอ่ะส่วนในแชมเปี้ยนลีกค่อนข้างจะโอเคนะครับลงเล่นรอบแบ่งกลุ่มหกนัดยิงไปได้ห้าประตูแต่ปัญหาของฮอยลุนก็คือเขาก็ยังเป็นนักเตะดาวรุ่งแล้วก็ยังไม่มีความเสถียรใช่ไหมถ้าจังหวะไหนเขามั่นใจยิงประตูได้เนี่ยอย่างในแชมเปี้ยนส์ลีกยิงได้ก็ยิงได้ต่อเนื่องเลยในลีกช่วงแรกๆเนี่ยพอยิงไม่ได้พอฝืดปุ๊บฝืดยาวนะครับหลายนัดเลย เจ็ดแปด นัดเก้านัดสิบนัดแล้วแต่พอเริ่มยิงประตูได้ก็ยิงต่อเนื่องแล้วพอเริ่มกลับมายิงไม่ได้ก็จะไม่ยิงอีกยาวๆนะครับซึ่งการที่คุณเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทีมคุณไม่สามารถมีฟอร์มการเล่นแบบนั้นได้คุณเป็นความคาดหวังในการทำประตูนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าแมนยูเนี่ยจะไม่สามารถคาดหวังในการการันตีประตูจากฮอยลุนได้เลยเพราะมันขึ้นอยู่กับอารมณ์เขาขึ้นอยู่กับความมั่นใจเขาใช่ไหมมันไม่สามารถกระจายค่าเฉลี่ยประตูได้ต่อเนื่องในหลายๆนัดซึ่งมีผลต่อการเก็บแต้มมากๆมันก็เลยทำให้แมนยูไนเต็ดผลงานปีที่แล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอมาฤดูกาลนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยฮอยลุนสิบเก้านัดเนี่ยในลีกเนี่ยยิงไปได้แค่สองประตูนะครับส่วนยูโรป้ายิงไปได้ห้าประตูมันก็โอเคแหละแต่ก็ถ้าเราเดี๋ยวเรามาเจาะกันว่าแต่ละทีมที่ที่ฮอยลุนยิงมันเป็นทีมอะไรบ้างนะครับแล้วก็ฟอร์มล่าสุดอย่างที่บอกคือยิงไม่ได้มาสิบห้านัดติดแล้วซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะสำหรับศูนย์หน้าตัวเป้าเบอร์หนึ่งของทีมอ่ะนะครับทีมที่เล่นศูนย์หน้าตัวเดียวเนี่ยคือนี่คือแย่มากนะครับยิงไม่ได้มาสิบห้านัดติดรวมทุกรายการให้แมนยูไนเต็ดอ่ะซึ่งแล้วทำไมแมนยูถึงไปซื้อเขามาล่ะด้วยค่าตัวมหาศาลขนาดนี้นะครับเราก็ต้องไปย้อนดูโปรไฟล์ฮอยลุนก่อนที่เขาจะย้ายมาแมนยูไนเต็ดว่าเฮ้ยผลงานเขาเป็นยังไงทำไมแมนยูถึงมองเห็นอะไรถึงเลือกซื้อมานะครับแล้วทำไมซื้อมาแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดนะครับเราย้อนกลับไปฮอยลุนก่อนจะมาแมนยูไนเต็ดโอเคตอนนี้เขาเป็นดาวรุ่งอาจจะพัฒนาขึ้นเก่งขึ้นในอนาคตยังไงไม่รู้แต่จุดประสงค์ที่แมนยูซื้อมาคือซื้อมาเป็นตัวจริงและหวังให้แบกประตูทันทีอ่ะนะครับด้วยราคาขนาดนั้นนะใช่ไหมไม่ได้กะซื้อมาพัฒนานะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยอนาคตจะได้อยู่พัฒนากับแมนยูไนเต็ดต่อหรือเปล่านะเขาก็อายุยี่สิบสองแล้วพอเราไล่ย้อนไปก่อนที่ฮอยลุนมาอยู่แมนยูเนี่ยเชื่อไหมลาสมูทฮอยลุนเนี่ยลงเล่นในเกมลีกนะของฟุตบอลระดับอาชีพนะห้าฤดูกาลก่อนย้ายมาแมนยูเนี่ยลงเล่นรวมกันแค่สามสิบเก้านัดเท่านั้นเองนะน้อยมากนะครับน้อยมากแล้วก็ทำประตูได้ในเกมลีกยุโรปอ่ะแค่สิบแปดลูกเท่านั้นถ้ารวมฟุตบอลถ้วยด้วยเนี่ยฮอยลุนลงเล่นทั้งหมดสี่สิบห้านัดทำได้รวมทั้งหมดยี่สิบเจ็ดลูกจากห้าฤดูกาลรวมทุกรายการเลยเนี่ยก่อนย้ายมาแมนยูอ่ะห้าฤดูกาลลงเล่นตัวจริงแค่สี่สิบห้านัดยิงได้ยี่สิบเจ็ดลูกเฮ้ยนี่คือตัวเลขที่น่าตกใจมากนะครับอ่ะเป็นยังไงบ้างแบ่งเป็นทีมแรกในอาชีพของเขานะครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนฮอยลุนเนี่ยเป็นนักเตะจากอะคาเดมี่ของโคเปนเฮเกนนะครับแล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ใช่ไหมลงเล่นในลีกเดนมาร์กเนี่ยแค่สองนัดเท่านั้นนะครับเป็นตัวจริงทำประตูไม่ได้เลยลงเล่นในรายการฟุตบอลถ้วยเดนิสซูเปอร์ลีกนะครับสามนัด นะครับเป็นตัวจริงทำประตูไม่ได้เช่นกันจากนั้นสตวมการ์ดในลีกออสเตรียก็ซื้อเข้ามากลางฤดูกาลเพื่อแทนเควินเยบัวที่โดนขายออกไปนะครับกับสตวมการ์ดเนี่ยครึ่งฤดูกาลนะครับกับอีกไม่กี่นัดต้นฤดูกาลใหม่ฮอยลุนลงเล่นเป็นตัวจริงให้สตวมการ์ดในลีกเนี่ยแค่สิบเจ็ดนัดเท่านั้นนะครับทำได้เก้าประตูส่วนรายการฟุตบอลถ้วยนะครับรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกรวมถึงบอลถ้วยออสเตรียเนี่ยลงเล่นรวมกันสามนัดทำได้สามประตูแล้วก็ย้ายมาอตาลันตากาตาลันตาเนี่ยลงเล่นเยอะหน่อยนะครับลงเล่นตัวจริงในเกาโชยี่สิบนัดทำได้เก้าประตูส่วนฟุตบอลถ้วยเนี่ยไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะครับเป็นตัวสำรองแล้วก็ยิงได้หนึ่งประตูเท่ากับว่าก่อนจะย้ายมาแมนยูเนี่ยลาสมุสฮอยลุนเนี่ยห้าฤดูกาลในการเล่นฟุตบอลอาชีพเนี่ยลงเล่นแค่สี่สิบห้านัดเท่านั้นนะครับทำไปได้แค่ยี่สิบเจ็ดลูกจากห้าฤดูกาลส่วนถ้าเอาเฉพาะฟุตบอลลีกอย่างเดียวนะครับลงเล่นระดับอาชีพแค่สามสิบเก้านัดฟุตบอลถ้วยอีกหกนัดใช่ไหมรวมเป็นสี่สิบห้าซึ่งความเสี่ยงสูงไหมในการที่คุณซื้อนักเตะที่ประสบการณ์น้อยแบบนี้มาในราคาแปดสิบล้านยูโรเราเจาะไปมากกว่านั้นสามทีมเนี่ยก่อนที่จะมาอยู่แมนยูไนเต็ดเนี่ยนะครับไม่มีสักฤดูกาลเลยนะครับที่ลาสมุสฮอยลุนยิงประตูในลีกได้ถึงสิบลูกกาตาลันต้าเนี่ยยิงไปเก้าลูกนะครับในในเกาโชรวมบอลถ้วยอาจจะเป็นสิบแต่ว่าคือโคปาอิตาเลียก็คือโคปาอิตาเลียนะครับกาสตวมการ์ดเนี่ยยิงไปได้แค่เก้าลูกนะครับฤดูกาลหนึ่งหกลูกอีกอีกติ่งหนึ่งต้นฤดูกาลใหม่ก่อนย้ายมาตาลันต้ายิงไปได้สามลูกกาโคเปเฮเกนเนี่ยสองฤดูกาลนะครับทำประตูไม่ได้เลยสักลูกเฮ้ยนี่คุณซื้อนักเตะค่าตัวแปดสิบล้านยูโรอ่ะนะครับกับนักเตะที่ไม่เคยยิงถึงสิบประตูสักฤดูกาลเลยนะในลีกได้มายิงสิบประตูครั้งแรกก็คือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปกระแสลาสมุสฮอยลุนเนี่ยมาจากไหนมาจากเกมฟุตบอลทีมชาติถูกไหมครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันคือเกมฟุตบอลทีมชาติเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกก่อนหน้านี้มันมีทัวร์นาเมนต์บอลโลกถูกไหมครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทีมชาติเดนมาร์กเขาก็ยังไม่ใช้ลาสมุสฮอยลุนฮอยลุนเนี่ยยังไม่ได้เป็นตัวหลักเดนมาร์กเลยตอนนั้นนะครับก็เป็นตัวสำรองเรียกมาติดทีมให้ให้มีสถิติขึ้นมาเท่านั้นเองนะเห็นเป็นดาวรุ่งตอนนั้นเนี่ยทีมชาติเดนมาร์กใช้โยนัสวายกับแคสเปอร์ดอเบิร์กถูกไหมครับพอจบทัวร์นาเมนต์บอลโลกก็เข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ยูโรรอบคัดเลือกลาสมุสฮอยลุนเนี่ยยิงให้ทีมชาติทั้งหมดนะครับเจ็ดประตูจากยี่สิบสองนัดที่ฮือฮาก็คือยิงแฮตทริกใช่ไหมในนัดที่สามในการลงรับใช้ทีมชาติและนัดที่สี่นะครับซึ่งมันห่างกันอีกสามวันก็ยิงเบิ้ลอีกสองประตูตอนนั้นโหฮือฮามากชื่อฮอยลุนดังขึ้นมาตอนนั้นเลยนะครับถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยการทำประตูเจ็ดลูกของลาสมุสฮอยลุนเนี่ยเราจะเห็นชื่อทีมเราจะเข้าใจเลยอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับประตูแรกของฮอยลุนนะครับนัดแรกที่ฮอยลุนทำประตูได้แล้วก็เป็นแฮตทริกเลยนั่นก็คือเกมนัดที่สามในการลงรับใช้ทีมชาติเจอทีมชาติฟินแลนด์ฮอยลุนยิงแฮตทริกนะครับในยูโรรอบคัดเลือกสองพันยี่สิบสี่รอบคัดเลือกทีมชาติฟินแลนด์ก็ไม่ได้แข็งแกร่งนะครับอีกสามวันต่อมาเนี่ยก็ยิงประตูที่สี่ที่ห้าได้เพราะว่าเจอฟินแลนด์ยิงไปสามลูกใช่ไหม ประตูที่สี่ประตูที่ห้าเกิดจากการเจอทีมชาติคาซัคสถานนะครับซึ่งก็ไม่ได้แข็งแกร่งอยู่แล้วถูกไหมคาซัคสถานเนี่ยจากนั้นก็ยิงประตูที่หกได้นะครับในการเจอทีมชาติสโลวาเนียเนี้ยโอเคแข็งแกร่งขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังไม่ใช่ชาติชั้นนำอยู่ดีอ่ะแล้วก็ยิงประตูที่เจ็ดได้นะครับในการเจอกับทีมชาติซานมาริโนแล้วก็ยิงประตูไม่ได้อีกเลยนะครับเท่ากับว่าฮอยลุนเนี่ยในนามทีมชาติเนี่ยทำได้แค่เจ็ดประตูนะครับจากยี่สิบสองนัดและทั้งหมดเนี่ยเจ็ดประตูเนี่ยเกิดขึ้นในปีสองพันยี่สิบสามนะครับเท่ากับว่าปีสองพันยี่สิบสองกับสองพันยี่สิบสี่ที่ฮอยลุนเริ่มติดทีมชาติเนี่ยไม่สามารถทำประตูได้เลยนะทีเนี้ยตอนฮอยลุนย้ายมาแมนยูตอนแรกเนี่ยนะครับก็โอเคมีหลายคนก็บอกเฮ้ยเพราะปีกไม่ส่งหรืออะไรถูกไหมครับผมว่ามันก็มีส่วนถูกต้องปีกไม่ส่งก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ากองหน้าที่ดีก็ควรจะต้องหาทางทำอะไรสักอย่างได้ใช่ไหมครับพอเรามาดูผลงานทีมชาติกับฮอยลุนเนี่ยเราจะเข้าใจเลยว่าโอ้ยมันไม่ใช่แค่ปีกไม่ส่งเลยกับสโมสรเนี่ยฮอยลุนไม่สามารถทำประตูได้นะครับสิบห้านัดติดรวมทุกรายการใช่ไหมกับทีมชาติเดนมาร์กเนี่ยลาสมูทฮอยลุนเนี่ยยิงประตูไม่ได้มาสิบสองนัดติดแล้วนะรวมถึงทำแอสซิสต์ไม่ได้ด้วยนะครับศูนย์ประตูศูนย์แอสซิสต์นะครับพูดง่ายๆคือหลังจากนัดซานมาริโนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ไม่สามารถยิงประตูได้เลยสองนัดหลังสุดในนามทีมชาติเนี่ยนะครับโอกาสง้างยิงศูนย์ครั้งแล้วถ้าเราไล่ย้อนสถิติกลับไปเนี่ยนะครับนัดล่าสุดในทีมชาติเนี่ยเจอเซอร์เบียโอกาสง้างยิงศูนย์ครั้งเราไม่ต้องพูดถึงจำนวนประตูเราพูดถึงโอกาสง้างยิงนะก่อนหน้านั้นเจอสเปนนะครับโอกาสง้างยิงศูนย์ครั้งย้อนกลับไปก่อนเจอสเปนเนี่ยเจอสวิตเซอร์แลนด์นะโอกาสง้างยิงทั้งเกมอ่ะสองครั้งเก้าสิบนาทีนะครับเกมก่อนจะเจอสวิตเซอร์แลนด์ย้อนกลับไปอีกเจอทีมชาติสเปนนะครับโอกาสง้างยิงศูนย์ครั้งย้อนกลับไปอีกนะครับเจอทีมชาติเยอรมันโอกาสง้างยิงสี่ครั้งโอเคเยอะหน่อยนะครับย้อนกลับไปเจอทีมชาติเซอร์เบียนะครับโอกาสง้างยิงหนึ่งครั้งย้อนกลับอีกเจอทีมชาติอังกฤษโอกาสง้างยิงศูนย์ครั้งย้อนกลับไปอีกเจอทีมชาติสโลวาเนียโอกาสง้างยิงหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปเจอทีมชาตินอร์เวย์ไม่ได้แข็งแกร่งมากโอกาสง้างยิงสามครั้งนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปเจอทีมชาติสวีเดนโอกาสง้างยิงสองครั้งก่อนหน้านั้นเจอหมู่เกาะแฟโรนะครับโอกาสง้างยิงศูนย์ครั้งแล้วก็ก่อนหน้านั้นเจอสวิตเซอร์แลนด์นะครับโอกาสง้างยิงสองครั้งซึ่งถ้าเรานับจริงๆสิบสองนัดหลังสุดของลาสมูทฮอยลุนเนี่ยไม่ต้องเอาจำนวนประตูนะมีโอกาสยิงทั้งหมดเนี่ยสิบห้าครั้งเองนะจากสิบสองเกมหลังสุดในนามทีมชาติแล้วจากสิบสองเกมเนี่ยมีถึงห้านัดนะที่ไม่มีโอกาสง้างยิงเลยอ่ะแปลว่าอะไรมันไม่ใช่ปีกไม่ส่งแล้วนะมันแปลว่าการหาพื้นที่ของลาสมูทฮอยลุนเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับทีเนี้ยเอ้ยแต่ตอนนี้ลาสมูทฮอยลุนยิงในยูโรปาลีกเยอะนะน่าจะเป็นดาวซันโวด้วยเราก็มาดูรายชื่อทีมที่ฮอยลุนยิงได้ในยูโรปาลีกว่ามีทีมอะไรบ้างเราก็ต้องมาดูนะครับลาสมูทฮอยลุนเนี่ยยิงไปห้าประตูจากแปดนัดในยูโรปาลีกทีมที่ฮอยลุนยิงได้ในยูโรปาลีกก็คือ เอฟ ซี ปอร์โต โอเคอันเนี้ยดีเลยนะครับเจอทีมแข็งแกร่งหนึ่งประตูกับ เอฟ ซี ปอร์โตนะครับหนึ่งจากห้าประตูเนี่ยมาจาก เอฟ ซี ปอร์โตอีกสองลูกเนี่ยเกิดในเกมที่เจอโบโดกิมแล้วก็อีกสองลูกคือเจอวิกตอเรียพีเซนแปลว่ามีแค่เกมกับปอร์โตเกมเดียวที่รู้สึกว่าโอเคอะนะครับทีมแข็งแกร่งหน่อยที่เหลือหมูล้วนๆนะครับโบโดกิมกับวิกตอเรียพิเซนเนี่ยถูกไหมแล้วเชื่อไหมว่าลาสมูทฮอยลุนเนี่ยแมนยูไนเต็ดซื้อมาเนี่ยจากผลงานที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยก่อนหน้าที่เขาจะย้ายมาแมนยูไนเต็ดเนี่ยรวมทุกรายการเนี่ย สี่สิบห้า นัดยิงไป ยี่สิบเจ็ด ลูกจาก ห้า ฤดูกาลเนี่ยแมนยูไนเต็ดซื้อมาด้วยค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์อตาลันตานะครับอตาลันตานี่ยิ้มเลยนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์อตาลันตาก็คือลาสมุสฮอยลุนนะครับด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านยูโรรวม add-on ถ้าไม่รวมก็ เจ็ดสิบสามจุดเก้า ล้านยูโรซึ่งฮอยลุนก่อนจะย้ายมาแมนยูเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นตัวหลักให้อตาลันตาด้วยนะเป็นตัว rotation อตาลันตาเขาเล่นหน้าคู่ใช่ไหมครับก็มีตัวหลักยืนตัวหนึ่งอเดโมล่าลุกแมนที่เหลือสลับสลับกันลงคู่นักเตะที่ค่าตัวแพงอันดับสองนะครับรองจากฮอยลุนคือเทิร์นคูปไมเนอร์ซูเปอร์สตาร์ของอตาลันตาที่พาอตาลันตาคว้าแชมป์ยูโรปาลีกตบเลเวอร์คูเซ่นนะครับย้ายมายูเวนตุสค่าตัวแค่ ห้าสิบห้า ล้านยูโรเองถูกกว่าลาสมุสฮอยลุนย้อนไปกว่านั้นนะครับนักเตะค่าตัวแพงสุดอันดับสามอตาลันตาก็คือคริสเตียนโรเมโรกองหลังแชมป์โลกที่ย้ายจากอตาลันตาไปท็อตแนมฮอตสเปอร์ห้าสิบสองล้านยูโรก่อนตอนย้ายไปสเปอร์เนี่ยพ่วงดีกรีกองหลังยอดเยี่ยมเกาโชไปด้วยนะครับย้อนกลับไปอีกนะครับนักเตะค่าตัวแพงที่สุดอันดับสี่ของอตาลันตาคือใครเดยันคูลูเซฟกี้นะครับแต่ละคนนี่พการทั้งนั้นชื่อที่พูดมาค่าตัวสามสิบเก้าล้านยูโรนะครับและตอนนั้นเนี่ยคูลูเซฟกี้เนี่ยพ่วงดีกรีนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมเกาโชด้วยนะตอนย้ายจากอตาลันตาไปยูเวนตุสเขาไปปล่อยยืมไปปาม่าแล้วก็โชว์ฟอร์มเด่นนะครับแล้วก็ได้ย้ายไปยูเวนตุสลาสมุสฮอยลุนเนี่ยตัวจริงอตาลันตายังไม่ได้เป็นเลยนะครับไม่มีดีกรีอะไรติดตัวเลยไม่มีรางวัลส่วนตัวเลยย้ายไปแมนยูไนเต็ดด้วยค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของอตาลันตาคิดดูดินะครับคือจากสถิติการยิงประตูจากจำนวนนัดการลงเล่นก่อนหน้าจะย้ายเนี่ยผมว่ามันไม่สมเหตุสมผลกับราคาเลยนะนะครับมันก็เลยมีข่าวลือว่าเพราะว่าลาซูฮอยลุนเนี่ยเอเย่นคนเดียวกับเอริกเทนฮากหรือเปล่าก็เลยซื้อมาด้วยราคาแบบนี้ซึ่งพอเราไปดูมันก็จริงเอเย่นคนเดียวกันจริงนะครับแต่ว่ามันเป็นจากเดอะซันซึ่งเก่งในเรื่องแบบเฉาๆอะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรยืนยันนะแต่ส่วนตัวความคิดของผมนะคิดว่าไม่น่าจะมีผลเยอะนะครับเพราะว่าเอเย่นของฮอยลุนเนี่ยกับเอเย่นของเทนฮากเนี่ยก็คือ Sport Entertainment Group นะครับเป็นบริษัทจากเนเธอร์แลนด์ก็ค่อนข้างมืออาชีพเพราะว่า Sport Entertainment Group เนี่ยก็เป็นเอเย่นของโคดี้กัคโปด้วยนะครับลิเวอร์พูลซื้อกัคโปก็ราคาสมเหตุสมผลไม่เห็นมีปัญหาเลยรวมถึงเป็นเอเย่นของเป๊ปกวาดิโอล่าด้วยนะใช่ไหมถ้าระดับเอเย่นเป๊ปใช้บริการเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมว่า scout แมนยูกับทีมซื้อขายแมนยูนั่นแหละนะครับที่ไปพลาดซื้อฮอยลุนทั้งที่โปรไฟล์ก่อนหน้านี้ไม่ได้โอเวอร์โอวังขนาดที่จะการันตีได้มันเป็นความเสี่ยงมากๆเลยนะครับกับการซื้อนักเตะที่ไม่ได้พิสูจน์ตัวเองขนาดนั้นน่ะมาแค่มีแววจะดีเฉยๆมีแววจะเก่งในอนาคตคุณก็ไปซัดมาเต็มข้อแปดสิบล้านยูโรแล้วอะใช่ไหมนะครับมันเป็นความเสี่ยงมากนะแล้วสุดท้ายเนี่ยคุณก็ต้องรับความเสี่ยงก็คือใช้การไม่ได้ตามความคาดหวังตามราคาที่คุณจ่ายไปแล้วก็เป็นปัญหามาอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับทำให้แมนยูไนเต็ดปัจจุบันเนี่ยฝืดมากในการทำสกอร์ถูกไหมจนเขาแซวกันฮอยลุนกองหน้า skinship บังบอลพักบอลก็ไม่ได้หาตำแหน่งก็ไม่ดีเคลื่อนที่ก็ไม่ดี pressing ก็ไม่ดีก็ครบเลยนะครับเนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมเนี่ยราสมุส ฮอยลุนมาถึงไม่ work นะครับเพราะว่าก่อนจะมาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วไม่แปลกที่ผลงานนะปัจจุบันน่ะไม่ปังใช่ไหมมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะถ้าคุณย้อนไปดูโปรไฟล์เขาก่อนจะมานะครับเพราะฉะนั้นก็ปริศนาไขกระจ่างใช่ไหมนี่เราเอาเฉพาะฮอยลุนตัวเดียวนะแล้วเดี๋ยวว่ากันต่อคลิปต่อไปนั่นว่าจะมาทำคลิปอะไรอีกนะครับก็อย่าลืมผู้สนับสนุนเราเหมือนเดิมนะครับ KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยโปรวันอังคารเนี่ยลดราคาพิเศษเลยนะครับจาก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับใครที่มีปัญหาขนรุงรังนะครับก็ KAÏ Grooming ได้มีนวัตกรรม SafeTech นะครับทำให้ไม่บาดไม่คันไม่เป็นตอนะครับฝากด้วยนะครับรวมถึงช่วงนี้ของปลอมเยอะนะครับคลิกลิงก์ข้างล่างเนี่ยชัวร์สุดนะครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้แล้วก็ใครอยากมาเป็นสปอนเซอร์ช่อง isoon ก็อย่าลืมนะครับ add ไลน์ที่ขึ้นมาได้นะมาคุยกันได้ก่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับส่วนใครอยากให้ทำคลิปเจาะแบบนี้เป็นเจาะประเด็นประเด็นแบบนี้อะไรอีกนะก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ